สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม Channel เล็กๆช่องนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันง่ายๆได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน คอมเมนต์นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ส่ง super thanks เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ คืนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็มีคิวลงแข่งเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 23 แล้วนะครับ ด้วยการบุกไปเยือนทีมคริสตัลพาเลซนะครับในเวลา ตี 2:45 นาทีนะครับ โดยสถานการณ์ตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลที่พวกเรารักนะครับอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางมีอยู่ 35 คะแนนนะครับ ตามหลังทีมสเปอร์นะครับทีมอันดับที่ 4 นะครับที่ลงแข่งมากกว่าพวกเรา 2 นัดเพียง 7 คะแนนเท่านั้นนะครับ เกมคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ เพื่อพื้นที่ไปเล่นบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของทีมเราแล้วในตอนนี้นะครับ ก็ติดตามและลุ้นนะครับ และเชียร์ทีมลิเวอร์พูลไปด้วยกันนะครับโอกาสไปเล่นบอลยุโรปในฤดูกาลหน้ายังมีความหวังอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลจะสู้กันอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีนะครับ และความเป็นลิเวอร์พูลของตัวเองกลับมาให้ได้ก่อนจบฤดูกาลนี้ครับ ด้านเว็บไซต์ This is Anfield นะครับได้สรุป 4 เรื่องที่น่าสนใจที่เยอร์เกน คล็อปป์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมนะครับลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับทีมคริสตัลพาเลซในคืนนี้ไว้ดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องที่ 1 ครับ เมื่อได้มานั่งคิดทบทวนนะครับหลังเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ทีมเรอัลมาดริดไปแบบหมดสภาพนะครับเยอร์เกน คล็อปป์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอย่างน้อยนะครับความพ่ายแพ้ในเกมนัดนั้น ก็ทำให้เขานะครับได้เห็นเรื่องดีบางอย่างที่เกิดขึ้นในทีมลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้เห็นมานานแล้ว เขาจึงมีความสุขกับเรื่องดีๆบางอย่างที่เกิดขึ้นในเกมที่แพ้เรอัลมาดริดนะครับ และเขาหวังว่านักเตะลิเวอร์พูลจะพยายามกันต่อไป เพื่อรักษาฟอร์มการเล่นของตัวเองที่เริ่มกลับมาแล้วให้ได้ครับ เรื่องที่ 2 ครับ เยอร์เกน คล็อปป์นะครับเปรียบเปยว่าทุกเกมที่เหลือในพรีเมียร์ลีกต่อไปนี้ คือเกมแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับ เพราะเป้าหมายในตอนนี้ของลิเวอร์พูลคือจบอันดับท็อป 4 ให้ได้ ทุกเกมที่เหลือในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับก็ไม่ต่างจากการลงแข่งแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับ เรื่องที่ 3 ครับ เยอร์เกน คล็อปป์นะครับแจ้งข่าวดีว่าโคนาเต้หายเจ็บแล้วจริงๆนะครับ แต่เขาเพิ่งได้ลงซ้อมกับทีมแค่2 session นะครับ2 session การฝึกซ้อมเท่านั้น เกมคืนนี้นะครับโคนาเต้ก็จะไม่ได้ลงเล่นอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องที่ 4 ครับ เยอร์เกน คล็อปป์นะครับพูดถึงเรื่องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ว่าเขายอมรับว่านะครับตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแล้วช่วงซัมเมอร์เนี่ยครับช่วงซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างอย่างแน่นอนนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องประชุมกันอีกทีกับเจ้าของทีมครับและทั้งหมดนั้นนะครับเป็น 4 เรื่องที่น่าสนใจที่เยอร์เกน คล็อปป์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับทีมคริสตัลพาเลซในคืนนี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับเจมส์เพียร์สนะครับนักข่าวสายหงส์คนดังจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับได้ออกมาเขียนบทความสรุปสถานการณ์ล่าสุดของทีมลิเวอร์พูลที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านและเปลี่ยนแปลงจากผู้เล่นชุดเก่าเป็นผู้เล่นสายเลือดใหม่โดยนักข่าวคนดังรายนี้นะครับได้เขียนไว้ในบทความของเขาว่าทีมลิเวอร์พูลสไตล์เยอร์เกน คล็อปป์ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ล่มสลายแต่อยู่ในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านและเปลี่ยนแปลงต่างหากครับการใช้เงินในการสร้างทีมใหม่ขึ้นมานั้นได้ผลอย่างแน่นอนแต่ในมุมมองของเจมส์เพียร์สนะครับการทุ่มเงินมหาศาลมากกว่า 500 ล้านปอนด์แบบทีมเชลซีแล้วอยู่ในอันดับที่ 10 ของพรีเมียร์ลีกเป็นการใช้เงินซื้อนักเตะที่ไม่ฉลาดเลยนะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่มากเกินไปหรือเร็วเกินไปนะครับก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีเสมอไปครับเจมส์เพียร์สนะครับมองว่ากระบวนการการเปลี่ยนผ่านเพื่อสร้างทีมใหม่ขึ้นมาต้องค่อยเป็นค่อยไปและตอนนี้ลิเวอร์พูลมีดาวรุ่งมากมายนะครับที่พร้อมลงเล่นให้กับทีมไปอีกหลายปีนะครับทั้งโคนาเต้นะครับที่อายุ 23 ปีหลุยส์ ดิอาซนะครับที่อายุ 26 ปี ดาร์วิน นูเยสที่อายุ 23 ปี คาวิน แรมซี่ที่อายุ 19 ปี ฟาบิโอ คาวันโยที่อายุ 20 ปี เบนโดกที่อายุ 17 ปี โคดี้ กักโปที่อายุ 23 ปี ฮาวิเอเลียตนะครับที่อายุ 19 ปี เคอร์ติส โจนที่อายุ 22 ปี และสเตฟาน ไบเซติกที่อายุ 18 ปี ซึ่งผู้เล่นดาวรุ่งเหล่านี้นะครับมีสัญญาระยะยาวกับทีมลิเวอร์พูลและพร้อมนะครับที่จะขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมลิเวอร์พูลในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านนะครับและเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นครับ สถานการณ์ของผู้เล่นลิเวอร์พูลในแนวรุกนะครับไม่จำเป็นนะครับต้องเปลี่ยนผ่านหรือเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับนูนเยสนะครับแม้จะเพิ่งได้มาเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้แต่เขาก็ยิงไปแล้วถึง 12 ประตู ส่วนกักโปก็เริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและเริ่มเข้าใจบทบาทในตำแหน่งใหม่ของตัวเองแล้ว ส่วนซาร่านะครับแม้ฤดูกาลนี้ฟอร์มของเขาจะ drop ลงนะครับแต่เขาก็ยิงได้ถึง 19 ประตูและทำไปถึง 9 แอสซิสต์เลยทีเดียวนะครับส่วนเฟอร์มิโน่นะครับที่กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลนะครับหลังจบฤดูกาลนี้นะครับกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาทางเลือกที่เขามีนะครับและเจมส์เพียร์สคาดว่าเฟอร์มิโน่จะตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าและลิเวอร์พูลนะครับพร้อมที่จะดันเบนโดขึ้นมาทดแทนการจากไปของเฟอร์มิโน่หากเฟอร์มิโน่นะครับไม่ต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลครับ ส่วนสถานการณ์ของผู้เล่นลิเวอร์พูลที่เล่นตำแหน่งกองกลางนะครับเป็นตำแหน่งที่ต้องเปลี่ยนผ่านและเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับหลังลิเวอร์พูลประมาทเกินไปนะครับที่คิดว่าเฮนเดอร์สัน ฟาบินโญและเตียโกจะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเหมือนในฤดูกาลก่อนนะครับ ซึ่งเจมส์เพียร์สมองว่านะครับเหตุการณ์ที่คล็อปเลือกที่จะส่งเจมส์มิลเนอร์และเอลเลียตลงสนามนะครับแทนที่จะส่งเกต้าและแชมเบอร์เลนในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ทีมเรอัลมาดริดคือสิ่งที่สะท้อนนะครับให้เห็นถึงปัญหาของผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลไบเซติกนะครับเป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางที่มีอนาคตสดใสที่สุดแล้วนะครับและคงได้เรียนรู้ประสบการณ์นะครับจากเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ทีมเรอัลมาดริดนะครับไบเซติกนะครับยังมีเวลาในการพัฒนาตัวเองทั้งด้านความสามารถและในด้านของร่างกายอีกหลายปีนะครับและเจมส์เพียร์สเชื่อมั่นว่าไบเซติกนะครับจะพัฒนาขึ้นมาเป็นนักเตะที่ดีได้ในอนาคตครับในความคิดของเจมส์เพียร์สแล้วนะครับลิเวอร์พูลนะครับต้องการกองกลางใหม่อีกสัก2คนเป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งสถานการณ์ล่าสุดนะครับจูดเบลลิงแฮมเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากนั้นแล้วนะครับลิเวอร์พูลยังสนใจมาเตอุสนูเนสของทีมวูฟแฮมตันเช่นกันและกำลังจับตาดูนะครับสถานการณ์การต่อสัญญาของเมสันเมาท์กับทีมเชลซีอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับการซื้อผู้เล่นนะครับหรือพาผู้เล่นเหล่านี้เข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและต้องใช้เงินมหาศาลในการซื้อแม้ตอนนี้นะครับ FSG จะออกมาบอกว่าเขากำลังหาผู้ร่วมลงทุนอยู่แต่สุดท้ายนะครับก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนอยู่ดีว่า FSG จะมีเงินสดให้เยอร์เกนคล็อปเสริมทัพเท่าไหร่ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ส่วนสถานการณ์ของผู้เล่นในเกมรับนะครับที่ก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องเปลี่ยนผ่านและเปลี่ยนแปลงเช่นกันครับเจมส์เพียร์สคิดว่าลิเวอร์พูลนะครับควรซื้อเซนเตอร์แบ็กเพิ่มอีก1ตัวเป็นอย่างน้อยเขามองว่าฤดูกาลนี้นะครับโคนาเต้โชคร้ายเหลือเกินนะครับที่เจออาการบาดเจ็บมารบกวนถ้าโคนาเต้นะครับได้ลงเล่นในเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับเรอัลมาดริดเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาเจมส์เพียร์สเชื่อว่าผลการแข่งขันจะแตกต่างจากที่เป็นอยู่ในตอนนี้และพูลนะครับต้องไม่ลืมว่านะครับอาเดียนก็กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้เช่นกันส่วนคิวินเคเลเฮอร์นะครับผู้รักษาประตูมือ2ก็อยากย้ายออกจากทีมผู้เล่นในตำแหน่งเกมรับนะครับจึงเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลต้องเปลี่ยนผ่านและเปลี่ยนแปลงครับ เจมส์เพียร์สนะครับเขียนทิ้งท้ายว่าที่ผ่านมานะครับคล็อปเคยมีประสบการณ์นะครับที่ต้องเปลี่ยนผ่านและเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในทีมลิเวอร์พูลมาแล้วตอนที่เขานะครับมาคุมทีมลิเวอร์พูลใหม่ๆและตอนนี้นะครับคล็อปกำลังเริ่มทำอีกครั้งนะครับเป็นครั้งที่2ซึ่งคล็อปนะครับกำลังทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปทีมลิเวอร์พูลสไตล์เยอร์เกนคล็อปนะครับจึงไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ล่มสลายอย่างที่กูรูฟุตบอลบางรายนะครับออกมาวิจารณ์ผ่านสื่อหลังเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ทีมเรอัลมาดริดแต่อยู่ในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านและเปลี่ยนแปลงต่างหากครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทความล่าสุดของเจมส์เพียร์สนะครับนักข่าวสายหงส์คนดัง จากเว็บไซต์ The Athletic นะครับที่ได้ออกมาเขียนบทความสรุปสถานการณ์ล่าสุดของทีมลิเวอร์พูลที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านและเปลี่ยนแปลงนะครับจากผู้เล่นชุดเก่าเป็นผู้เล่นสายเลือดใหม่ครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจาก 2 นักข่าวสายหงส์คนดังนะครับซึ่งออกมาเปิดเผยนักเตะที่ลิเวอร์พูลนะครับจะปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเริ่มต้นที่นักข่าวสายหงส์คนแรกนะครับอย่างเดวิดแมดด็อกจากเดอะมิเรอร์นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าเยอร์เกนคล็อปป์นะครับอาจปล่อยตัวฟาบินโญออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังนะครับเป็นกำลังหลักให้ทีมลิเวอร์พูลมาเป็นเวลาหลายปีแล้วซึ่งสาเหตุนะครับที่คล็อปป์พิจารณาเรื่องปล่อยฟาบินโญออกจากทีมก็เพราะว่าคล็อปป์นะครับถูกบังคับให้ต้องขายฟาบินโญออกไปในขณะที่ราคาค่าตัวของฟาบินโญยังไม่ตกนะครับและต้องการเงินไปซื้อนักเตะกองกลางตัวใหม่โดยเดวิดแมดด็อกเชื่อว่าคล็อปป์ต้องการผู้เล่นกองกลางใหม่อีก3คนในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ด้านนิวโจนะครับนักข่าวสายหงส์จากเว็บไซต์ go.com นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการ The Red Men TV ว่าลิเวอร์พูลนะครับมีแนวโน้มที่จะปล่อยตัวมาติปออกจากทีมหลังฟอร์มตกอย่างหนักในฤดูกาลนี้นะครับแต่จะเก็บโจโกเมซไว้ใช้งานต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับเนื่องจากโกเมซนะครับเป็นนะครับผู้เล่นอังกฤษนะครับและเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลได้ไม่นานนะครับการซื้อยอสโก กวาดิโอนะครับกองหลังทีมไลป์ซิกมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแทนมาติปนะครับเป็นเรื่องที่ลิเวอร์พูลต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะค่าตัวของกวาดิโอนั้นค่อนข้างแพงมากๆนะครับซึ่งล่าสุดนะครับสื่อชื่อดังอย่าง Sky Sports นะครับออกมารายงานว่ากวาดิโอมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 98 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากเดวิดแมดด็อกและนิวโจนนะครับ2นักข่าวสายหงส์อีก2คนดังนะครับที่ออกมาเปิดเผยและวิเคราะห์นะครับว่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับคนไหนนะครับที่จะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ และเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลล่ะครับอยากปล่อยนักเตะลิเวอร์พูลคนไหน ออกจากทีมมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับหากถูกใจคลิปนี้นะครับสามารถช่วยกันง่ายๆได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือน กดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับช่วยผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ